สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ คุณต้อยปอน้องต้นกล้าครับ นี่นะครับ วันนี้มีมันขี้หนูนะครับสำหรับนำไปแกงส้มหรือแกงกะทินะครับ สำหรับมันขี้หนูนี้ผมแช่น้ำไว้ช่วงเช้าก่อนไปที่ไปทำงานนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปอกเปลือกมันขี้หนูกันก่อนจะนำไปแกงกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่นะครับ สังเกตว่าแช่น้ำไว้แล้วเปลือกมันจะก็จะฟองนะ เพื่อน ยีๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เปลือกก็จะหลุดแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วขูดๆแบบนี้นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วนที่เป็นหนวดมันอย่างนี้นะครับเราก็ตัดออกนะครับ นี่ครับ นี่นะถ้าเราไปขูดขณะที่ยังไม่แช่น้ำหรือนำไปต้มก่อนนะครับ มือของเราจะดำนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ นี่นะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตามนี้นะครับ เนี่ยถือว่าใช้นิ้วนิ้วนิ้วนี่ก็ออกแล้วง่ายมากๆนะครับ มันขี้หนูจากพัทลุงนะครับกลับบ้านมารอบนี้เอามาเป็นวัตถุดิบของวันนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ โอเค